ถ้ามี ที่สวยๆแบบนี้คุณจะทำอะไร มาดู นะฮะ อ่าตรงนี้คือ อาสนา อาสนาไม่รู้อ่านว่าอะไรอาสนะ หรืออาสนาคาเฟ่ นะครับเขาเป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำ อ่าเป็นเกาะสวยมากเป็นเกาะไม่ใช่เป็นเกาะ เป็นเกาะ <laughs> อาสนาคาเฟ่แต่ผมอ่านว่าอาสนะนะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นคลองรอบเลยอะนะ คลองล้อมรอบ สวยจริงๆเขาใหญ่เสน่ห์แห่งมนต์ ป่าของเขาใหญ่